สวัสดีครับ ก็ที่เห็นนี้คือเครื่องซักผ้าครับ พอดีผมได้ซื้อเครื่องซักผ้ามาเครื่องหนึ่งครับ ก็เครื่องซักผ้านี้เป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ ซึ่งผมไปเห็นธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญมา แล้วก็รู้สึกว่ามันน่ายังสามารถหารายได้ตรงตรงธุรกิจนี้อยู่ ผมเลยเลือกที่จะไม่เสี่ยงเยอะ โดยสั่งซื้อมาหนึ่งเครื่องมาทดลองดูก่อนครับว่ามันจะรุ่งไหม ถ้ารุ่งก็อาจจะมีเครื่องที่สองที่สามตามมา ก็ ก็ดีครับ ก็อาจจะมีรายได้เล็กน้อยๆเข้ามาในกระเป๋าบ้างครับ ดีกว่าไปลงทุนบางอย่างที่มันไม่ได้อะไรเลยเงี้ย โอเค ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มตรวจเช็คสินค้าก่อนครับ ว่ามันมีความเสียหายอะไรไหมจากการขนส่ง แล้วก็อุปกรณ์ที่ได้มานี้ได้มาครบหรือเปล่า เพื่อที่จะได้รีบแจ้งทางผู้ขาย จะได้แก้ไขได้ทันทีครับ โอเคงั้นเราเราไปตรวจเช็คกันเลยครับก็เหมือนทั่วไปครับ มีสายต่อน้ำดีกับน้ำเสีย แล้วก็ที่อยู่ข้างในนี่น่าจะเป็นกล่องหยอดเหรียญครับ หนักเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้รายละเอียดข้างในยังไม่รู้เหมือนกันคืออะไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็อันนี้เป็นเครื่องซักผ้าขนาดสิบกิโล อันนี้อะไร อันนี้ก็น่าจะเป็นคู่มือแล้วก็ใบประกัน โอเค ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเราลองมาเทสตัวกล่องก่อนครับว่าติดตั้งยังไง แล้วคร่าวๆก่อนแล้วค่อยไปติดตั้งจริง ก็ในกล่องนี้จะมี อันนี้น่าจะเป็นแท่งรางสายไฟมาเนี่ยอันนี้กุญแจให้มาสองดอก ในกล่องนี้มันก็มี มีสายไฟมาให้ สายไฟสำหรับเข้ากับกล่อง แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นคู่มือการติดตั้ง มีเคเบิลไทมาให้ แล้วก็น็อตสกรูสำหรับเจาะยึดกับตัวตัวเครื่องด้านด้านเครื่องของเครื่อง ซักผ้าครับ คือกล่องยึดกับเครื่องซักผ้า เดี๋ยวผมดูก่อนว่าจะเจาะกับเครื่องซักผ้าดีไหม หรือตั้งแยกออกภายนอกดี อันนี้ก็ตัวแผง เกี่ยวกับกล่องครับ เกี่ยวกับการหยอดเหรียญ ก็ทุกอย่างนี้ มาแบบสำเร็จรูปแล้ว เราก็แค่เสียบปลั๊ก ตามซ็อกเก็ตที่เหลือ ก็สามารถใช้งานได้เลย อันนี้เดี๋ยวมันจริงไหมเดี๋ยวลองไปทำดูนะครับ อันนี้คือด้านหลัง อันนี้ สำหรับต่อเครื่องซักผ้าที่อยู่ด้านหลัง สายไฟนี้สำหรับเลี้ยงไฟกล่อง ส่วนตัวนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวเราดูก่อนครับ เดี๋ยวเรามาเทสกล่องกันก่อนว่ามันเชื่อมต่อกับตัวเครื่องซักผ้าแล้วมันจะ ทำงานได้ไหม จากตัวกล่องครับ มันจะมีซ็อกเก็ตตรงนี้มาให้ ซ็อกเก็ตอันนี้ กับ ตัวนี้เป็นสายไฟที่เสียบเข้าตัวตัวกล่อง ตัวบอร์ดของตัวกล่องหยอดเหรียญ อันนี้ก็น่าจะเสียบไฟบ้าน แล้วก็ สายที่มาจากเครื่องซักผ้าเราก็น่าจะเสียบตรงนี้เลยครับ ส่วนซ็อกเก็ตตรงนี้เดี๋ยวเราต้องแกะนี่ก่อนครับ ที่หลังเครื่องซักผ้า ก็หลังจากที่เราถอดน็อตออกมาแล้วเปิดฝาออกมาก็จะเห็นซ็อกเก็ตตรงนี้ เราก็จะใช้ปลั๊กตัวนี้ที่มาจากตัวตัวกล่องเสียบเข้ากับด้านหลังเครื่องได้เลยฮะ เมื่อเราเสียบตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กไฟบ้านดูครับว่า มันจะเป็นยังไงแล้วลองหยอดเหรียญดูว่าเครื่องมันทำงานไหมโอเคเดี๋ยวเราเริ่มเสียบปลั๊กเลยฮะ เสียบปลั๊กปุ๊บมันก็ขึ้น โชว์ว่ายี่สิบบาทเลยครับ ก็เดี๋ยวเราลองหยอดเหรียญสิบ กับเหรียญห้าดูครับว่ามันจะขึ้นไหมเราเริ่มด้วยหยอดเหรียญห้าก่อนนะ เหรียญห้าปุ๊บได้ครับ แล้วลองเหรียญสิบ เหรียญสิบเลยห้าบาทครับ เครื่องก็ทำงาน แต่ตอนนี้เราเปิดฝาอยู่ครับซึ่งตามหลักแล้วเราจะปิด ก็ปิดเครื่องแล้ว เครื่องก็จะเริ่ม ซักในโหมดปกติโดยการ หมุนเพื่อชั่งน้ำหนักผ้าก่อน นั่นหมายความว่า เครื่องเริ่มทำงานแล้ว ส่วนตรงนี้ก็เป็นสถานะ ว่าเครื่องกำลังทำงานอยู่ ก็ใช้ระยะเวลา หนึ่งชั่วโมงแปดนาที ก็โหมดซักคือโหมดซักปกติครับ มัน เป็นออโต้อยู่แล้วครับ เราไม่ต้องไปปรับอะไร โอเคครับ อันนี้ ก็ผมเดินท่อประปามาเรียบร้อยแล้ว ก็กะว่าจะตั้งตรงนี้แหละ ยังไม่มีที่ล็อกอะไรเลยนะ เดี๋ยวเรามาติดตั้งกล่องกับตัวเครื่องซักผ้าก่อนดีกว่าครับ ก็ กล่องเครื่องซักผ้า เดี๋ยวเราต้องเอา เอาแผ่น เพจจากตัวกล่องออกมาก่อนครับ โดยมันจะมีน็อตหางปลาอยู่ข้างใน ไขน็อตหางปลาออกก่อนนะ เป็นน็อตหางปลาครับ เราก็จะได้ เพจของตัวกล่องมาครับ ซึ่งเพจของตัวกล่องเราก็จะไป วัดกับตัวข้างก่อน เดี๋ยวเราต้องมาร์กจุดก่อนครับ ก็หลังจากที่เรา ติดตั้งอะไรตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็ เอาซ็อกเก็ตเสียบเข้าไปเหมือนเดิม ซ็อกเก็ตก็ไม่ต้องกลัวว่าจะสับสน เพราะมีสายบ่งบอกให้อยู่แล้วว่าสายไหนคือสายไหนซ็อกเก็ตไหนซ็อกเก็ตไหน หลังต่อจากนี่มาเรียบร้อยติดตั้งกล่องกลับเข้าตัวเครื่องซักผ้า วันนี้ซ็อกเก็ตสำหรับต่อเข้าเครื่องด้านหลัง แล้วเดี๋ยวเรามาไล่เก็บสายด้านข้างอีกทีครับ ส่วนสายตรงนี้ จะมีรางสายไฟมาให้ไว้สำหรับแปะตรงนี้ฮะ ก็เดี๋ยวเราลองแปะกันดูฮะว่ามันเก็บสายเรียบร้อยไหม มีกาวสองหน้าให้เรียบร้อยแต่คิดว่าไม่น่าอยู่ครับ ผมก็เลย ใช้กาวสามเอ็มเพิ่มเข้าไป เรียบร้อย ติดตั้งสายไฟเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ต่อ ท่อน้ำเข้าเลยดีกว่า อืมมีบุบด้วยเหมือนกันนะ แต่ช่างเถอะ รู้สึกว่า สินค้าบุบมีเยอะแยะเหมือนกันนะ โอเค อืม ก็ประมาณนี้ เดินท่ออะไรเรียบร้อย ท่อรางน้ำก็ทิ้งก็เรียบร้อย เหลือแค่เสียบปลั๊ก ก็เรียบร้อยแล้วครับ โอเคอันนี้ก็ลองเทสซักจริงแล้วครับ ลองใส่ผ้า ซักดู เป็นยังไง ก็มาลุ้นกันครับว่า ธุรกิจนี้จะไปต่อ หรือ จะเป็นแค่การทดลอง ก็เป็นการทดลองที่ลงทุนอยู่ในราคาหลักหมื่นครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ ก็ไว้เท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ ถ้ามีอะไรขึ้นมาเดี๋ยวจะทำคลิปมาให้ดูครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ